สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง มกรานะครับ วันเด็กนะครับ วันนี้เป็นวันของเด็กนะครับ แต่เราผู้ใหญ่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตื่นเช้าทำงาน เย็นอาบน้ำนอน ตื่นเช้าทำงาน เย็นอาบน้ำนอน นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู รถสายพานขาดนะครับ automatic ทุกรุ่นนะครับ ออโต้ทุกรุ่นนะครับ สาเหตุที่มันขาดมันก็มีหลายสาเหตุนะครับ สายพานอาจจะเก่า ใช้งานมานานมันก็ขาดได้นะครับ อะไรส่วนควบอาจจะสึกนะครับ นี่นี่ครับ ไอตัวคันนี้ก็ ทำหน้านี่ สึกหมดแล้วนะครับ ถ้าสายพานยังไม่ขาดมันก็จะดังเดินเบามันก็แก้ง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 นะครับ คองแรงคองแรงนะครับ แล้วก็บางคันนะครับที่ ที่ไปเปลี่ยนสายพานใหม่มาแล้ว ขี่ได้ ไม่นานก็ขาดอีกนะครับ ก็ เป็นที่อะไรส่วนควบด้วยนะครับ ชามหน้าชามหลังชามหลังก็ เห็นใหม่ๆ ก็อย่าคิดว่ามันไม่เสียนะครับ บางทีเรา เรากดดูสไลด์ดูมันก็เออมันก็สไลด์ได้อยู่นะมันก็หนีบสายพานอยู่ แต่ถ้าจะให้ ให้ชัวร์จริงๆต้องถอดน็อตออกนะครับ สำหรับผมนะ ผมจะยิงตัวนี้ออกเดี๋ยวจะถอดออกให้ดูครับว่า ว่าถ้ามันเสียมันจะเป็นยังไงนะครับเสียแต่ดูดูอย่างเงี้ยดูได้ดู เหมือนไม่เสียครับสไลด์ได้ปกตินะครับ เอ่อถ้าช่างที่เขาเก่งแล้วเขาก็จะโยกแล้วเขาจะดูหมุดข้างใน นะครับ คือถ้าหมุดข้างในเสียมันสไลด์ได้อยู่แต่มันจะติดติดขัดขัดโดยที่บางทีเราก็เอามือโยกไม่รู้นะครับ มันจะพากินสายพานอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวถอดออกให้ดูครับ ก็คันนี้ ไอ้นี่ถอดออกแล้วนะครับยิงน็อตออกแล้วครับ ก็ทำมือเดียวนะครับก็เออ เขย่าดู มันก็ไม่ดังนะครับตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ สไลด์ออกสไลด์เข้าปกตินะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่มันเสียครับ นี่นะครับนี่คือตัวที่มันเสียนะครับ นี่ปล่อยลงแบบไม่ไม่ต้อง เอาออกแบบไม่ต้องหมุนเลยนะครับเนี่ยดึงออกได้เฉยๆเลยครับ ปกติเวลาออกมันต้องหมุนนะครับ สไลด์ออกมันจะหมุนฟึบ แต่ตัวนี้คือ ดันออกได้เลยนะครับ นี่ครับดูตรงตรงนิ้วโป้งผมนะครับ คือหมุดยันออกมาแล้วครับทะลุไอ้ฝาครอบข้างนอกแล้ว ตัวนี้เป็นของ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ เขาไปเปลี่ยนสายพานมานะครับ เขาไปเปลี่ยนสายพานมา ใช้ได้น่าจะประมาณเกือบเดือนก็ขาดอีกนะครับ เขาก็เลยเอามาให้ผมดู ผมก็เลยแกะออกดูนะครับ ก็ชามชามหลังนี่เสียนะครับ แต่เราดูอย่างเงี้ยตอนสปริงดันนี่มันก็ มันก็เหมือนปกติทุกอย่างนะครับ มันต้องถอด ถอดชุดคลัตช์ถอดสปริงออกดูอย่างนี้ครับ เช็คอย่างนี้ครับ ถึงจะรู้นะครับ นะครับ ตัวนี้แน่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ของ ของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ นี่ตัวนี้ก็เหมือนดีครับ ดูแล้วก็เหมือนดีครับ เปลี่ยน เหมือนดีครับ แต่ว่าหมุดข้างในรวมแล้วนะครับไหนล่ะ มันก็มองยากหน่อยนะครับ เพื่อนๆ คือมันโยกได้นะครับ มันหมุน มันหมุนได้นิดหน่อย นิดนึงนะครับนี่นะ ก่อนที่มันจะสไลด์อ่ะ นี่ก็ใครที่ ก็เพื่อนๆช่างเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากลองทำเองนะครับ ผมถ่ายให้ดูเผื่อใครอยากลองทำเองว่า เปลี่ยนสายพานเนี่ยมันก็ไม่ยากเนาะ มีบล็อกชุดหนึ่งก็ถอดได้แล้วนะครับ พอถอดออกมาแล้วทำไมเปลี่ยนเองแล้วขี่ได้แป๊บเดียวขาดอีกแล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูครับ เนี่ย เนี่ยมันจะโยกได้นี่ปกติมันต้องแน่นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เช็คดูแล้วครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ยังดีครับ แต่ข้างหน้าเปลี่ยนนะครับ ชามหน้าต้องเปลี่ยนนะครับ มีชามหน้ามีสายพานครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบาะครับ เออตัวนี้ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็บางทีนะครับ การทำรถขอบ่นเพิ่มนิดนึงนะครับ การทำรถนะครับ ดีไม่ดีขึ้นอยู่ที่งบประมาณลูกค้านะครับ บางทีช่างเขาก็อยากทำให้ดีนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกไม่มีงบ งบไม่ถึง เอาขอแค่วิ่งก่อนได้ไหมช่าง พอไป พอวิ่งได้ก่อนสัก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาตังค์มาเปลี่ยนข้างหน้า บางคนนะ เออ ช่างก็บังคับไม่ได้เนาะ เขา เขาไม่มีตังค์นะ เราก็เขาเปลี่ยนแค่สายพาน แล้วก็ให้ไปขี่ ลูกค้าบางคนเข้าใจเราก็เออ ก็ไปขี่ ถ้ามันเสียเร็วก็เขาก็ไม่โทษช่างเขาก็บอกอยู่ว่าช่างก็แนะนำอยู่แต่บางคนนะครับเปลี่ยนให้แล้วบอกเราว่าไม่มีงบเนาะเราก็เปลี่ยนให้แต่สายพานพอได้ขี่ก่อน ขี่ไปสักพัก สายพานขาดนะครับ แล้วก็ไปทำที่อื่นแล้วบอกว่า ไปทำที่ร้านนั้นร้านนี้มาขี่ได้แป๊บเดียวเอง ขาดอีกแล้วมันเอาสายพานอะไรใส่ก็ไม่รู้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับถ้าช่างเขาแนะนำคือเขาเขาอยากให้รถคุณดีอยู่แล้วแหละเขาแนะนำก็เชื่อช่างหน่อยก็ดี ไม่ใช่ว่า เอาแค่พอขี่ พอเอาแค่พอขี่รถเสียมาอีกก็ว่าช่างทำไม่ดีนะครับ อ่ะไปแล้วครับบนเพิ่มแค่นี้แล้วครับ ก็พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ